ลมจูบลูบไล้ข้าวรวง
ครับวันนี้เราก็มาบันทึกกันอีกหนึ่งคันนะครับ
จนเม็ดข้าวร่วง
ที่เราติดตั้งกันวันนี้นะครับ
พ้นเอาสู่
วันนี้บันทึกกันหน้าร้านนะครับ
ลงสี
มีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเลยครับ
นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียว หนุ่มในเมืองมาเกี่ยว แล้วขอ จูบที พอจูบเราแล้วก็ลา บอกฉันเพียงว่า เขาจะมาปลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบฉี่ไม่มีแม้ เงา มองข้าวใบเรียว ลมไล่จูบรักเรียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้าแอบแนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซาว่ารักเรา เท่าฟ้า มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไปเลย มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไปเลย
ครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นชุด สิบสอง นิ้วหลังเบาะนะครับ จะเป็นสินค้าทั้งหมดนั้นจะเป็นแบรนด์ เอ็กซ์ นะครับเรามาดูกันนะครับว่าชุดนี้เป็นชุดไหนนะครับชุดนี้นะครับได้รับความนิยมตอนนี้คือเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของ เครื่องเสียงรถสี่ประตูนะครับที่เราติดตั้งกันบ่อยที่สุดนะครับ ก็สามารถแคปหน้าจอนะครับแล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ คันนี้เสียงกลางเป็นตัวท็อปสุดนะครับ มาดูด้านหลังนะครับสำหรับ revo นะครับ อันนี้เราเปิดช่องกลางเนี่ยเป็นช่องระบายเสียงเบสออกนะครับ เบสมันมากนะครับสำหรับ revo ยังเหลือพื้นที่ในการวางขาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับ สำหรับว่าติดตั้งชุด สิบสอง นิ้วเราจะนั่งกันยากสำหรับ revo นี่มีพื้นที่เยอะมากครับ เบาะนั้นยังคงเอียงเทลาดนั่งสบายนะครับ เบาะยังคงล็อกได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับไม่ว่าเป็นล็อกเบาะหลังเบาะพื้นนะครับคราวนี้ลูกค้านะครับ เพิ่มเติมเป็นงานเปิดหน้าดอกสี่บานเลยนะครับไฟนั้นสามารถเปิดปิดได้นะครับ งานติดตั้งนั้นมีความเรียบเนียนนะครับ สีนั้นออกแบบเป็นสีเดิมรถเลยนะครับ ก็มีความเรียบร้อยแข็งแรงเป็นอย่างมาก นะครับคันนี้เปิดหน้าดอกทั้งหมดสี่บานเลยนะครับ คันนี้ลูกค้าอัพ เสียงแหลมนะครับเพิ่มเติมเป็นนีโอไดเนียมนะครับแหลมตัวนี้นั้นให้เสียงที่หวานฉ่ำมากๆครับ ก็ลูกค้าก็ขอเพิ่มเติมหนึ่งคู่นะครับเพื่อการฟังเพลงที่ มีความใสมีความหวานน่าฟังมากเลยครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้มีติดตั้งทั้งหมดก็สี่คัน นะครับยังอยู่ในร้านอีกหลายคันนะครับ ก็ต้องเสร็จภายในวันนี้ทั้งหมดเลย นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้จองคิวนะครับคิวตอนนี้อยู่ที่เดือนกุมภาพันธ์นะครับปีหกสี่ นะครับต้องรีบจับจองคิวกันแล้วนะครับเพราะว่าคิวก็จะยืดยาวออกไปทุกที นะครับอย่า เพิ่งรีบกันนะครับ ถ้าช้าได้พาเล่มงามแน่นอนครับไว้ใจ Ks Sound ชลบุรีให้ Ks Sound ชลบุรีดูแลนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมครับขอบคุณครับ